โอเค ไฟต์หน้าแฮกเกอร์ตี้ใครจะชกเขาโอเคI คุยกับแฮกเกอร์ตี้2 อาทิตย์ก่อน และเขาบอกว่าเขาอยากชกกับใคร พี่ให้อยากเขาชกกับถังรถถัง แต่เขาบอกว่าผมไม่เอาตะวันชัยก่อน เขาอยากขึ้น weight และชิงแชมป์กับตะวันชัย แล้วก็แฮกเกอร์ตี้อยาก fight เอานี้ แล้วก็ตะวันชัยเอานี้ เราต้องยังไม่รู้นะ100%เพราะว่าพยายามกับตอนนี้ I อยากดูแฮกเกอร์ตี้กับรถถังสำหรับพี่นะ ผมอยากดูนั้น แต่แฮกเกอร์ตี้ความจริงทุกคนอยากชกกับแฮกเกอร์ตี้ตอนนี้แฮกเกอร์ตี้มีกระแสเยอะแล้วเป็นฮีโร่จริง ๆ แล้วก็เป็นอันดับหนึ่งเพราะว่าเขาน็อกน้องโอ เรามีrematch กับน้องโอด้วย เรามีซูเปอร์เล็กเรามีทาเครุเรามีหลายคน อันนี้หลายหลาย fight ที่แบบจะบูมทั่วโลก ทุกคนสนใจมากแฮกเกอร์ตี้ตะวันชัยกับซูเปอร์บอนเมื่อไหร่สนใจมากนะ อันนี้ทุกคนทั่วโลกสนใจความจริง ที่อเมริกาเขาสนใจที่ยุโรปเขาสนใจ อันนี้เป็น best of the best ทั่วโลกทุกคนรับแล้วในมวยไทยหรือว่าใน kickboxing เหมือนแบบสินสมุทรเขาแพ้ใช่ไหมสองครั้งกับเรเฮียน fight นี่ที่ผ่านอาทิตย์ก่อน มันสำคัญมากนะ I กลัวเขาจะแบบชกไม่ได้ เพราะว่ามันใจอาจจะแตก แต่เขาเรื่องราวนี้ให้แรงบันดาลใจคนไทย พวกเขาออกมาและพี่ดูออกนะ สินสมุทรตาเขาใจเขา100%มันไม่กลัวอะไร ไม่แตก โอเคเขาอาจจะแพ้ แต่ you ต้องเข้าใจทุกมนุษย์ทั่วโลก เรามีสิ่งที่เราแพ้ที่เราทำไม่ดีทำพลาดใช่ไหมทุกมนุษย์มีสิ่งที่เราพลาดสำหรับผมนะ ผมพลาดหลายอย่าง ทุกอย่างในธุรกิจในกีฬาในสำหรับเรื่องเพื่อน เรื่องครอบครัวอะไร พี่ไม่ใช่เป็น perfect นะ ผมไม่ใช่เป็น perfect ผมมีหลายอย่างที่พลาดเยอะ แต่สิ่งที่ผมพยายามทำดีได้ดี ผมพยายามเป็นคนซื่อสัตย์จริงใจ แล้วก็พยายามพัฒนาขึ้นตัวเองอันนี้เป็นเรื่องราวสำคัญมากสำหรับฮีโร่ของเรานะ <coughs> เสือคิมเขาจะกลับมาเดือนนี้วันที่ 21 ใช่ไหมวันที่ 21 วันที่ 21 อันนี้เป็นเรื่องราวทุกคนต้องเชียร์เขานะ ต้องให้ support เขาทำไม เพราะว่า 4 เดือนก่อน 3 เดือนก่อน เมียเก่าเมียของเสือคิมเสือคิมทิ้งเขาเพราะเขาเป็นกลายเป็นคนจน ไม่มีอะไร ไม่มีบ้านไม่มีเงิน ไม่มีเมียไม่มีอะไร และเขาลงในเพจ Facebook ใช่ไหม และพอดี ผมอ่าน และรู้สึกเศร้า ผมติดต่อ PK เสียแขกแล้วก็เกมส่ง message เขาคืนนั้นเลย เฮ้ยเดี๋ยวขอร้องให้เสือคิมกลับมา เพราะว่าเรื่องราวนี้จะ100%ถ้าเกิดเขามีสำเร็จใน ONE ลุมพินีนะเขาจะให้แรงบันดาลใจทุกคน คือแบบทุกคนเราบางทีมนุษย์นะ เรามีโชคร้ายหรือว่ามีอะไรเกิดขึ้น และตกต่ำขนาดนั้นเขาไม่มีเงิน เขาไม่มีเมียหนีออก ไม่มีครอบครัวไม่มีบ้านไม่มีอะไร โอ้ ถ้าเกิด พี่เกิดอย่างนั้นนะแบบพี่จะทำอะไรไม่รู้ อันนี้เป็น แต่ทุกมนุษย์ มีสิทธิ์กลายชีวิตจะเป็นอย่างนี้ แต่เราต้องมีใจสู้ ในมวยไทยเราสอนสิ่งที่สำคัญมาก ความวินัย ความสู้ ความใจกล้ามีหลายอย่างที่เรารวยที่เรา เรียนจากมวยไทย